จะว่าไปแล้วเรื่องของการทุจริตหรือคอร์รัปชันนั้นไม่ใช่คำสาปของทุกสังคมหรือประเทศ เพราะอันที่จริงคอร์รัปชันไม่ได้อยู่ใน DNA ของคนในโลกนี้ ซึ่งก็รวมถึงประเทศไทยด้วย แต่แท้จริงแล้วคอร์รัปชันฝังอยู่ในระบบการปกครองที่ไม่ดี ซึ่งจะพูดกันตรงๆ ก็ไม่ได้เกี่ยวกับระบอบว่าจะเป็นประชาธิปไตยหรือเผด็จการตามที่มหาบุรุษแห่งสิงคโปร์อย่างลีกวนยูเคยกล่าวไว้
20 odd cases.
หรือจริงๆแล้ว ระบอบที่เรียกว่าประชาธิปไตยอาจไม่ใช่คำตอบให้กับทุกประเทศที่ต้องการหลุดจากคอร์รัปชัน
What are our priorities? First, the welfare, the survival.
Once upon a time เมื่อครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่ง เรื่องของประชาธิปไตยกับความโปร่งใส ไร้คอร์รัปชันแบบที่สากลโลกกล่าวอ้างถึงนั้น ถูกหยิบมาเขย่าให้ต้องคิดตามผ่านมุมมองของมหาบุรุษผู้สร้างประเทศสิงคโปร์อย่างลีกวนยู โดยอ้างอิงจากข้อเขียนหนึ่งที่น่าสนใจ จากคุณวิน เลียววาริน ศิลปินแห่งชาติ สาขาวรรณศิลป์ที่ได้สรุปไว้ว่า ระบบการปกครองอาจไม่ใช่ตัวชี้วัดใดๆ ในเรื่องของการคอร์รัปชัน แม้จะมีบางมุมคิดที่ชอบยกกันว่าระบบการปกครองแบบเผด็จการ คือแหล่งบ่มเพาะการทุจริตก็ตาม ลีกวนยูเล่าว่าประชาธิปไตยหรือหนึ่งคนหนึ่งเสียงเลือกตั้ง เป็นรูปแบบรัฐบาลที่ยากที่สุด เพราะบางครั้งบางคราวผลลัพธ์ที่ได้อาจจะนำมาซึ่งความผิดพลาดได้ โดยเฉพาะเรื่องของความโปร่งใสจากคนที่ได้เข้าไปทำงานให้ประเทศ เขาบอกอีกว่าเพราะบางทีประชาชนก็อาจโลเลกับประชาธิปไตยที่เขาเลือกมา และพาเอาเบื่อหน่ายกับการพัฒนาแบบเรียบๆและมั่นคงในช่วงของรัฐบาล จนถึงขั้นในช่วงอารมณ์บ้าๆก็อาจจะโหวตให้มีการเปลี่ยนแปลง แค่เพื่อต้องการให้มีการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆ ตามใจมากกว่าตามเหตุผล ซึ่งนั่นก็อาจจะทำให้การได้มาซึ่งรัฐบาลใหม่อาจจะได้ผลลัพธ์ผิดคาด ทั้งนี้ประชาธิปไตยในมุมลีกวนยูที่พยายามสื่อสารไปถึงประเทศประชาธิปไตยใหม่นั้น จะทำงานได้อย่างเกิดผลและสร้างผลลัพธ์ที่ดีได้ ก็ต่อเมื่อมีรัฐบาลที่ซื่อสัตย์และมีประสิทธิภาพ ซึ่งหมายความว่าประชาชนต้องฉลาดพอที่จะเลือกรัฐบาลแบบนั้น รัฐบาลที่รับเลือกตั้งจะดีได้ก็ดีเท่ากับประชาชนที่เลือกพวกนั้นเข้ามา แน่นอนว่าสิ่งที่ลีกวนยูพูดนั้นค่อนข้างจะตรงกันข้ามกับนิยามของนักวิจารณ์และการเมืองของสหรัฐ โดยเขามักจะพูดย้ำเสมอๆว่าประชาธิปไตยไม่ได้ถูกนิยามให้เป็นระบอบแห่งการนำพาไปสู่การพัฒนาเสมอไป แต่เขาเชื่อว่าสิ่งที่ประเทศหนึ่งจำเป็นต้องใช้พัฒนาคือวินัยมากกว่าประชาธิปไตย เพราะความเบ่งบานของประชาธิปไตยมักจะนำไปสู่การไร้วินัยและภาวะไร้ระเบียบของผู้คนที่มักจะชอบเรียกร้องเรื่องความเท่าเทียมเสมอๆ ซึ่งจุดนี้เองที่ถือเป็นศัตรูสำคัญของการพัฒนา เนื่องจากบททดสอบสูงสุดในคุณค่าของระบบการเมืองคือการนำพาสังคมไปสู่ภาวะที่สามารถพัฒนารากฐานการครองชีพของคนส่วนใหญ่ ย้ำว่าคนส่วนใหญ่ พร้อมๆไปกับการให้สิทธิอิสรภาพผู้คนที่ต้องเข้ากันกับอิสรภาพของคนอื่นๆในสังคม ไม่ใช่อิสรภาพของตนยิ่งใหญ่เหนือผู้อื่น ซึ่งระบบภายใต้ประชาธิปไตยในปัจจุบันมันไม่เป็นเช่นนั้น หากแต่มันเป็นแค่การใช้อิสรภาพของคนบางกลุ่มมาเป็นฐานกำลัง เพื่อสร้างความชอบธรรมให้แก่ผู้ต้องการชนะโหวตในเกมไร้เหมือนยุติธรรม แต่ไม่ยุติธรรมเท่านั้น ความคิดของลีกวนยูพยายามสะท้อนให้เห็นถึงจุดอ่อนของประชาธิปไตยด้วยว่าประชาธิปไตยพยายามทำให้คนอื่นทึกทักเอาเองว่า มนุษย์ทุกคนเท่าเทียมกัน และมีความสามารถช่วยสังคมส่วนรวมได้เท่ากัน ซึ่งมันช่างเป็นความคิดที่มีจุดด้อยอย่างยิ่ง เพราะนี่คือมุมคิดแบบตะวันตกที่พยายามทำให้ประชาธิปไตยคือชะตาลิขิต ทั้งนี้ในโลกแห่งความเป็นจริง ทุกประเทศต่างมีรากฐานที่ไม่เหมือนกัน หรือล้วนแล้วแต่มีวัฒนธรรมเป็นชะตาลิขิตมากกว่า และนั่นจึงไม่ใช่สิ่งที่ประชาธิปไตยในแบบนิยามตะวันตกจะถูกนำมาครอบคลุมทุกประเทศประชาธิปไตยใหม่
When the flash hit you, you could see the X-rays.
ครั้งหนึ่งเคยมีนักข่าวถามลีกวนยูในช่วงวัย 85 ว่า สิ่งหนึ่งที่คุณต่อต้านคือการที่สหรัฐพยายามเผยแพร่ประชาธิปไตยให้โลก หรือนโยบายของบิลคลินตัน หรือนโยบาย freedom ของจอร์จบุช คุณต่อต้านอะไรกันแน่ ลีกวนยูตอบว่า ผมไม่คิดว่าประชาธิปไตยในมุมพวกเขาคือคำตอบ เพราะประชาธิปไตยแบบนั้นคือการพยายามทำให้รู้สึกว่าคนแข็งแรงที่สุดเท่านั้นถึงจะอยู่รอด มันไม่ใช่เลย เพราะหากการอยู่รอดนั้นต้องบงการให้คุณเปลี่ยนแปลงตามตะวันตก และถ้าคุณไม่เปลี่ยน คุณจะไม่มีความสำคัญ จนต้องสูญพันธุ์ มันไม่ถูกต้อง เอาง่ายๆ คุณเห็นสหรัฐเผยแพร่ประชาธิปไตยไปทั่วโลกแบบไหน แล้วพวกคุณเห็นเขาทำสำเร็จหรือไม่ ลีกวนยูขยายภาพเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยว่า ครั้งหนึ่งเมื่อประธานาธิบดีจอร์จ W. บุชบุกอิรักโค่นจอมเผด็จการซัดดัมฮุนเซน แล้วประกาศว่าจะไปสร้างประชาธิปไตยในอิรัก ผมก็อดที่จะกั้นลมหายใจพร้อมคิดในใจว่ามันคือสัญญาณของความโอหังชัดๆ เพราะนี่คือการเข้าไปทำลายประเทศที่มีสังคมอายุ 4,000 ปี ผ่านข้ออ้างที่เรียกว่าการเปลี่ยนแปลงโดยสังคมที่มีประวัติศาสตร์แค่ 400 ปี ซึ่งตอนนั้นสหรัฐยกเลิกตำรวจอิรัก สร้างรัฐบาลใหม่จากศูนย์ และอบรมให้คนมีสำนึกประชาธิปไตย แต่สุดท้ายผลลัพธ์กลับกลายเป็นความหายนะแบบที่ชาวโลกคงได้เห็นกันหมด สิ่งที่ชาติตะวันตกพยายามทำคือ การนำเครื่องมือที่เรียกว่าประชาธิปไตยเข้าไปหาความชอบธรรม กลับกันลีกวนยูเผยว่าเมื่อครั้งที่ญี่ปุ่นครองสิงคโปร์ ญี่ปุ่นก็ยังคงตำรวจไว้ เพราะมองว่าเป็นความจำเป็นที่ตำรวจสิงคโปร์เท่านั้นถึงจะดูแลปกครองสังคมในประเทศได้ แต่ปัญหาของอเมริกาคือ เมื่อไปที่ไหนก็มักจะพกความเชื่อมั่นว่ามีอำนาจเปลี่ยนระบบที่นั้นๆได้ ทั้งที่วันนี้ผลลัพธ์ได้บอกแล้วว่า พวกเขาผิดเสมอ พวกเขาไม่สามารถเปลี่ยนโลกได้ แน่นอนว่าลีกวนยูรับรู้และเห็นถึงบทบาทที่สหรัฐทำกับโลกมาตลอด ซึ่งเขาก็คงทำได้แค่สร้างสิงคโปร์ให้เป็นสิงคโปร์แบบที่ควรจะเป็นเท่านั้น แต่ส่วนตัวแล้วเขามักมองว่าสหรัฐควรระวังจุดยืน โดยไม่มองตนเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาลจนเกินไป สหรัฐไม่ควรปิดทางใครจนไม่มีทางออก เช่น นโยบาย Oil Embargo ต่อญี่ปุ่นในปี 1941 ห้ามส่งออกเชื้อเพลิงไปญี่ปุ่น ขณะที่น้ำมัน 80% ของญี่ปุ่นมาจากสหรัฐ จนสุดท้ายมันก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ญี่ปุ่นก่อสงครามโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์
Whoever governs Singapore must have that iron in him. Or give it up.
อย่างไรก็ตาม ลีกวนยูก็ไม่ได้บอกว่าสหรัฐผิดในเรื่องของการสร้างผลประโยชน์ให้แก่ประเทศของตน เพียงแต่จะบอกว่าในเกมการเมืองโลกต้องเปิดทางให้เจรจาบ้าง เพราะพูดเอาตามความจริง สหรัฐมักมีเทคโนโลยีสูงกว่าชาติอื่นๆ นำหน้ายุโรป 10 ปี นำหน้าญี่ปุ่น 15 ปี ขณะที่ชาติอื่นๆกำลังงมเทคโนโลยีนั้นๆ สหรัฐก็คิดอันใหม่แล้ว แต่นั่นไม่ได้แปลว่าชาติอื่นจะตามไม่ทัน พวกเขาจะตามทัน ซึ่งอาจไม่ใช่วันนี้ ดังนั้นสหรัฐควรลดความโอหังลงบ้าง มองชาติอื่นเป็นพันธมิตรไม่ใช่ศัตรู หรือพูดง่ายๆ ควรสนใจที่การอยู่รวมกันน่าจะดีกว่า ฟังแบบนี้หลายคนอาจสงสัยว่าตกลงสิงคโปร์เป็นรัฐประชาธิปไตยหรือเผด็จการ คำตอบก็คือหากวัดด้วยรูปแบบก็คือประชาธิปไตย พอมีรัฐสภา มีพรรคการเมือง มีการเลือกตั้ง มีฝ่ายค้าน เพียงแต่ในทางปฏิบัติจะออกไปทางเผด็จการรัฐสภา เพราะฝ่ายค้านมีแค่2คน และที่มี2คน เนื่องจากประชาชนเลือกมาแค่นี้ แน่นอนว่าถ้ามองตามมาตรฐานตะวันตก วิธีการปกครองสิงคโปร์ของลีกวนยูคือเผด็จการซ่อนรูป หรือ Electoral Authoritarianism เพราะในการเลือกตั้งรายครั้งแรกของประเทศนี้พรรค PAP ของลีกวนยูกวาดหมดทุกที่นั่ง ทำไมเป็นเช่นนั้น เหตุผลง่ายนิดเดียว เพราะเขาทำให้ประเทศเจริญขึ้น จากที่ไม่มีอะไรเลย อย่างเป็นรูปธรรม และเข้าใจดีว่าประชาชนไม่ได้กระหายประชาธิปไตย แต่พวกเขาต้องการบ้าน ยารักษาโรค งาน โรงเรียน และหากประชาธิปไตยไม่ได้นำพารัฐบาลที่ดีมาให้ประเทศที่กำลังพัฒนาก็ไม่มีประโยชน์ใดๆ ครั้งหนึ่ง เคยมีนักข่าวตะวันตกถามลีกวนยูว่า คุณอยู่นานไปแล้วหรือเปล่า เพราะการที่ไม่มีฝ่ายค้านมันไม่ค่อยเป็นประชาธิปไตยนะ ลีกวนยูตอบว่า พวกคุณชาวตะวันตกนี่มองโลกคับแคบจังนะ ชาวตะวันตกมองโลกด้วยกรอบคิดแบบหนึ่ง แต่ชาวตะวันออกมองอีกแบบหนึ่ง โดยชาวตะวันออกแบบพวกเรามองว่ารัฐบาลทำให้ชีวิตพวกเขาดีขึ้นหรือเปล่า ลูกของพวกเขาได้เรียนสูงกว่าตนไหม ทำงานดีกว่าไหม ถ้าคำตอบคือใช่ มันจะเป็นประชาธิปไตยหรือไม่เป็น แล้วยังไงหรือ เราดูคนจากผลงานที่เขาทำ เราดูความสำเร็จของประเทศที่รอยยิ้มของประชาชน รอยยิ้มนี้มาจากความรู้สึกพอใจในคุณภาพชีวิตของตน ความรู้สึกปลอดภัย หากเราวัดด้วยมาตรนี้ สิงคโปร์ก็เป็นประเทศที่ประสบความสำเร็จ แต่หากเราใช้มาตราวัดอื่น เช่น ระบบการปกครอง สิทธิมนุษยชน บทลงโทษ บางทีประเทศที่ประชาชนมีรอยยิ้มเช่นสิงคโปร์ คงสอบตกตามมาตรฐานสากล แน่นอนว่าภายใต้การปกครองแบบสิงคโปร์ที่อาจไม่ดูเป็นประชาธิปไตยตามมาตรฐานสากลของมุมมองชาติตะวันตก แต่สะท้อนความเจริญผ่านรอยยิ้มของคนในชาตินั้น ก็ทำให้สิงคโปร์เจอเกมการเมืองระหว่างประเทศด้วยเช่นกัน อย่างการไม่ได้รับเชิญเข้าร่วมประชุม Summit for Democracy เมื่อเดือนมีนาคม 2023 ที่ประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกาเป็นเจ้าภาพงานประชุม เพราะหลายๆ ครั้งกับคำปราศัยของโจไบเดนนั้นมักพูดถึงความขัดแย้ง ระหว่างระบอบประชาธิปไตยกับระบอบเผด็จการเสมอๆ โดยเฉพาะในจังหวะที่ระบอบเผด็จการเริ่มทำงานได้ผลในหลาย ๆ ประเทศ ถึงสร้างความเป็นอยู่และเศรษฐกิจที่ดีแก่ผู้คนในชาติได้เด่นชัด อย่างสิงคโปร์ที่ถูกมองว่าเป็นรัฐเผด็จการก็ทำงานได้ผล จีนและเวียดนามก็ใช้โมเดลนี้ไปแล้ว และอีกหลายประเทศที่กำลังพัฒนา เช่น เคนยา แอฟริกาใต้ เลบานอน ก็พยายามใช้โมเดลแบบลีกวนยู ซึ่งในช่วงเวลาเพียงรุ่นเดียว เปลี่ยนเมืองหนองน้ำยุงเป็นเมืองทันสมัย ร่ำรวยที่สุดแห่งหนึ่งของโลก หลักฐานนั้นชัดเจน เมื่อดูตัวเลข Gross Domestic Product per capita ตั้งแต่ปีแรก ๆ ของการก่อตั้งสิงคโปร์ โดยในปี 1960 GDP สิงคโปร์อยู่ที่ 428 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่เมื่อปี 2024 GDP สิงคโปร์อยู่ที่ 86 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว นักประชาธิปไตยก็อย่าไปชี้นิ้วประณามว่า ลีกวนยูเกลียดระบอบประชาธิปไตย และข้างระบอบเผด็จการ แต่อยากให้ลองทำความเข้าใจในมุมมองของลีกวนยูว่าทำไมเขาถึงมีวิธีคิด เรื่องระบบการปกครองแบบนี้ ผ่านวิธีคิดของปราชญ์กรีกอย่างโซเครติสบิดาปราชญ์แห่งโลกตะวันตกก่อน ว่าแต่โซเครติสมาเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้คำตอบคือ เกี่ยวและเกี่ยวมากๆ ซึ่งความเกี่ยวนี้อาจจะทำให้นักประชาธิปไตยนิยมสายนกแก้วนกขุนทอง ไม่ชอบใจในยุคของประชาธิปไตยแบ่งบาน และสมองถูกฝังชิปมาแต่เด็ก ซึ่งประชาธิปไตยในมุมมองของโซเครติสนี้ มีเรื่องให้ต้องขบคิดภายใต้ประวัติศาสตร์ที่ต้องถอยออกไปไกลๆสักหน่อย แน่นอนว่าหากวันนี้ถามชาวบ้านทั่วไปว่าอะไรคือระบอบประชาธิปไตยคำตอบที่ได้รับมาคล้ายการท่องจำแบบนกแก้วนกขุนทองว่า ประชาธิปไตยคือประชาชนเป็นใหญ่เป็นเจ้าของประเทศ เราเลือกตัวแทนไปทำงานปกครองแทนเรา และประชาธิปไตยคือการเลือกตั้งหนึ่งคนหนึ่งเสียงเท่าเทียมกัน ถ้าพูดถึงระบอบประชาธิปไตยในคำจำกัดความแบบนี้ ก็จะเรียกมันว่า Pure Democracy ซึ่งถือกำเนิดที่กรีกโบราณ ต้นกำเนิดการโหวตหนึ่งคนหนึ่งเสียง แต่เชื่อไหมว่าโซเครติส ปราชญ์เอกของกรีกไม่ชอบระบอบนี้เลย เขามองไม่เห็นว่ามันเป็นระบอบการปกครองที่ดีที่สุดอย่างไรทำไมปราชญ์เอกของโลกมีความคิดแบบนี้ โซเครติสอธิบายเชิงอุปมาว่า สมมุติว่าเราเดินทางด้วยเรือข้ามทะเล ต้องฝ่าคลื่นลมและพายุ บนเรือลำนั้นมีนายท้ายเรือคนเดียวที่รู้เรื่องการเดินเรืออย่างดี รู้เรื่องทิศทางลมดี รู้จักทะเลโดยรอบ ส่วนบนเรือยังมีผู้โดยสารจำนวนหนึ่งที่ไม่รู้วิธีเดินเรือ หากเราใช้ระบอบประชาธิปไตยบนเรือลำนั้น โดยการออกเสียงเลือกตั้งผู้นำพาประเทศไปสู่จุดหมาย 1 คน 1 เสียง เราก็อาจจะได้ผู้นำที่ชนะเลือกตั้ง ซึ่งไม่รู้เรื่องการเดินเรือเลย และมีโอกาสพาเรือไปอับปางสูง โซเครติสเห็นว่าการปกครองประเทศก็เหมือนการเดินเรือ ควรมอบให้เป็นหน้าที่ของคนที่รู้เรื่องการปกครอง รู้เรื่องการเมืองระหว่างรัฐ ไม่ใช่คนที่ชนะเลือกตั้ง เหตุผลเพราะในการเลือกตั้ง ผู้สมัครทุกคนจะพยายามหาจุดขาย ไม่ว่ามีจริงหรือไม่มี คนที่มีเสน่ห์ดึงดูดคนหมู่มาก และคนที่พูดเก่งกว่า อาจสามารถโน้มน้าวใจคนหมู่มากได้สูงกว่า และเมื่อโหวตก็ได้รับคะแนนเสียงสูงสุด แต่อาจไม่รู้เรื่องการปกครองอะไรเลย ถ้าคนมีเงินก็สามารถซื้อเสียงได้ เพราะพวกเขามองว่า การเมืองเป็นธุรกิจชนิดหนึ่ง มันไม่ใช่ democracy แล้วมันคือ demagoguery Democracy กับ Demagoguery เป็นสองด้านของเหรียญเดียวกัน Demagoguery คือกระบวนการหาเสียงสนับสนุน โดยพูดสิ่งที่ประชาชนอยากได้ยิน หรือทำให้กลัว เพื่อที่จะได้เลือกพวกเขา พวก demagogue นี้จะทำลายระบอบประชาธิปไตยเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว โดยพูดเพื่อให้คนฟังรู้สึกมากกว่าสำนึกถึงเหตุผล ประชาชนที่คิดไม่เป็นเชื่อง่าย จะเป็นพลังที่นำพาประเทศรอดได้อย่างไร เมื่อเสียงส่วนใหญ่เดินไปตามเสียงที่พูดในสิ่งที่ประชาชนอยากได้ยิน มันก็คือการปลุกระดมมวลชนนั่นเอง แต่นี่เป็นภาพที่ชาวเราคุ้นเคยมาตลอดชีวิต หากคิดว่าโซเครติสเป็นคนเดียวในประวัติศาสตร์โลกที่คิดแบบนี้ ก็ต้องศึกษาประวัติศาสตร์สหรัฐอเมริกาเจ้าแห่งลัทธิประชาธิปไตยด้วย เมื่อแรกที่มีการร่างรัฐธรรมนูญสหรัฐอเมริกานั้น กลุ่มผู้ก่อตั้งไม่เคยต้องการให้ประชาชนเสมอภาคจริงๆ และที่ย้อนแย้งอย่างยิ่งคือ กลุ่มผู้ก่อตั้งส่วนใหญ่เป็นเจ้าของทาส จอร์จ วอชิงตันมีทาสหลายร้อยคน หรืออย่างโทมัส เจฟเฟอร์สัน คนเขียนมนุษย์ทุกคนถูกสร้างมาเท่าเทียมกัน ในประกาศอิสรภาพก็มีทาสหลายร้อยคน และทำให้ทาสสาวจำนวนมากตั้งท้องด้วย ยกเว้นก็แต่จอห์น อดัมหนึ่งใน Founding Fathers และประธานาธิบดีสหรัฐคนที่สอง ไม่ต้องการให้คนจนและผู้หญิงโหวตเพราะเขามองว่าหากคนมากไปจะยุ่ง พวกเขาต้องการให้คนรวยและมีการศึกษาโหวตมากกว่า ซึ่งจุดนี้ตรงกับแนวคิดของโซเครติส ทำให้การตัดสินใจเรื่องการเมือง จอห์น อดัมจะปล่อยให้คนมีความรู้มากกว่า มาช่วยกำหนดทิศทางการปกครอง ไม่ใช่คนกลุ่มใหญ่ที่เรียกว่า unwashed masses ซึ่งหมายถึงคนที่ไร้การศึกษาและขาดข้อมูล เพราะในความคิดของเขา โลกไม่เคยเท่าเทียม และประชาธิปไตยจริงๆ ไม่มีในจักรวาล ถึงบรรทัดนี้ก็อยากให้รับฟังด้วยความระวัง เพราะไม่ว่าจะลีกวนยูเอ่ยหรือโซเครติสเอ่ยก็ไม่ได้บอกว่าประชาธิปไตยเป็นสิ่งที่เลวร้าย แต่พวกเขาสรุปชัดๆว่ามันจะเลวร้ายเมื่อปล่อยให้ประชาธิปไตยตกอยู่ในมือของคนที่ด้อยปัญญา และใช้คำว่าความเท่าเทียมนำ ยิ่งไปกว่านั้น เราต้องระวังอย่าปะปนกันระหว่างคำว่าความเท่าเทียมกับหนึ่งคนหนึ่งเสียง เพราะมันเป็นคนละเรื่องกัน เพราะหนึ่งคนหนึ่งเสียงจะได้ผลก็ต่อเมื่อทุกเสียงมีคุณภาพที่เท่ากันนั่นเอง โดยสรุปแล้วกติกาหนึ่งเสียงหนึ่งโหวตภายใต้บริบทของระบอบประชาธิปไตยอาจไม่ใช่หนทางเดียวในการพัฒนาชาติ และเป็นคนละเรื่องกับการพัฒนาชาติ แม้ว่ามีประเทศประชาธิปไตยจำนวนไม่น้อยที่ระบอบประชาธิปไตยช่วยพัฒนาชาติจริง แต่ดูเหมือนว่าปัจจัยอื่นๆ นอกเหนือจากหนึ่งเสียงหนึ่งโหวตนั่นคือคุณภาพประชาชน คุณภาพที่จะผลักดันให้ประชาธิปไตยทำงานได้ผลดีด้วยหนึ่งเสียงคุณภาพ จนได้มาซึ่ง รัฐบาลซื่อสัตย์และมีประสิทธิภาพ ซึ่งการที่จะเป็นเช่นนั้นได้ ประชาชนต้องฉลาดพอที่จะเลือกรัฐบาลแบบนั้นมาบริหารประเทศนั่นเอง